สร้างคลิปวิดีโอ TikTok คลิป Reel YouTube Shorts 30 คลิปวิดีโอใน 10 นาที ด้วยแอปพลิเคชัน AI ChatGPT และ Canva ทำยังไงไปดูกัน โดยตัวอย่างวันนี้นะครับผมจะพูดถึงช่อง Daily Fact World นะครับเป็นช่องของต่างประเทศนะครับที่จะพูดถึงเกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆ ที่เกี่ยวกับมุมโลก ความรู้สึกหรือจิตวิทยานะครับต่างๆ เหล่านี้นะครับ โดยเราจะสังเกตว่า ทุกคลิปวิดีโอของเขานะครับก็จะมียอดอย่างน้อยนะครับ 5,000 นะครับถึงหมื่น ยอดวิวนะครับช่องนี้ เรามาดูรายได้ของช่องนี้กันนะครับ ตลอด 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดก็คือเขาจะมียอดอยู่ที่ 2,100 เหรียญถึง 33,200 เหรียญนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,400 บาทนะครับถึง1ล้าน1แสนบาทนะครับ ในส่วนนี้ในยอดของรายเดือนนะครับ ถ้าเป็นยอดของการคลิกในส่วนของโฆษณานะครับ จะอยู่ที่ 0.25 เหรียญถึง 4 เหรียญนะครับ ก็คือประมาณ 100 กว่าบาท เดี๋ยวเราจะมาทำวิดีโอนะครับคล้ายๆช่องนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับให้ไปที่ตัว Chat GPT นะครับในการสร้างตัวสคริปต์ให้เรานะครับ หรือหาข้อมูลให้เรานะครับ โดยผมจะใช้คำสั่ง ที่บอก ChatGPT ว่าสร้าง 30 ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับจิตวิทยาความรักนะครับ ใส่ไว้ในตารางที่มี 2 คอลัมน์ โดยในคอลัมน์แรกให้ใส่ลำดับตัวเลขของข้อเท็จจริง เช่นนะครับ ข้อเท็จจริง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วก็รายละเอียดนะครับ เป็นต้น ส่วนในคอลัมน์ที่ 2 ก็ให้ใส่รายละเอียดของข้อเท็จจริง ในส่วนของ prompt ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description ของวิดีโอตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดให้นะครับ ChatGPT generate ออกมาเลยครับ หลังจากที่ ChatGPT นะครับได้ generate ชุดข้อความออกมาแล้วนะครับ หากเราตรวจสอบแล้วมีความพอใจนะครับ เราก็ไปทำในส่วนต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของคลิปวิดีโอนะครับบนแอปพลิเคชันเว็บไซต์ Canva และการที่เราจะสร้างวิดีโอนะครับ 30 คลิปวิดีโอภายในคลิกเดียวนะครับ ในส่วนของ Canva จะใช้คำสั่งเป็นชุดคำสั่งหลาย ๆ ชุดคำสั่งนะครับ ซึ่งจะปลดล็อกในส่วนของ Canva Pro นะครับ ใครที่มี Canva Pro อยู่แล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มี Canva Pro นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อใน Shopee ก็มีนะครับ หรือจะสมัครที่ตัวเว็บไซต์ได้โดยตรงนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Shopee เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับโดยราคา 99 บาทนะครับ แต่จะเป็นในส่วนของ Canva Pro Education นะครับสำหรับคลาสเรียนนะครับสำหรับนักศึกษาใครสนใจก็สามารถ คลิกที่ลิงก์นะครับใต้ description ของวิดีโอได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะมาสร้างวิดีโอนะครับให้เหมือนกับตัวอย่างนะก็คือจะเป็นในส่วนของวิดีโอในส่วนของแนวตั้งนะครับ เดี๋ยว ผมจะใช้นะครับตัว template ของ YouTube Short นะครับตัวนี้ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปเพิ่มในส่วนของนะครับ background นะครับโดยผมจะเลือกในส่วนของธรรมชาตินะครับ ผมพิมพ์มาแล้วนะครับผมเลือกในส่วนธรรมชาติ เลือกในส่วนของวิดีโอ เราก็เลือก background ของเรานะครับ ในส่วนนี้ผมจะเลือกเป็นในส่วนของทะเล นะครับ เราสามารถคลิกขวานะครับ เลือกกำหนดวิดีโอเป็น background นะครับ และเนื่องจากวิดีโอนี้นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 17.8 วินะครับ ผมจะทำให้เหลือแค่ 10 วินาทีนะครับ แค่นี้พอ แล้วก็วิดีโอตัวนี้นะครับ มีเสียงอยู่ในตัวนะครับ ผมไม่ต้องการเสียงนะครับ ผมจะปิดเสียงตัวนี้เลยครับปิดไปเลยนะครับผมในส่วนของข้อความนะครับ ผมจะมาเพิ่มหัวเรื่องนะครับ โดยหัวเรื่องที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้ว่าความจริงเกี่ยวกับความรักนะครับ ผมก็จะปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้เอาไว้ในส่วนหัวเรื่องนะครับ ตัวเอฟเฟกต์ที่ผมจะใช้นะครับ ชอบใช้เป็นแบบเงา เป็นสีดำที่จะช่วยยกในส่วนของข้อความให้เด่นชัดขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวแอนิเมชันนะครับ ผมจะเลือกสร้างแอนิเมชันแบบ pan ครับแบบช้าๆ เลือกเป็นแบบเข้านะครับ slow เข้ามานะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ ผมจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้เราก็ทิ้งข้อความอย่างนี้ไว้เลย ไว้ได้เลยนะครับผมโดยสิ่งที่เราจะทำนะครับ ก็คือเราจะขยายช่องข้อความนะครับ ให้ตรงกับแถบในส่วนของวิดีโอตรงนี้นะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่เอฟเฟกต์นะครับ โดยผมจะเลือกเป็นตัวเค้าโครงตัวนี้นะครับ เลือกสีเป็นสีดำนะครับ โดยใส่ความหนานะครับ เพื่อให้ข้อความนะครับดูเด่นชัดขึ้นมา ในส่วนของแอนิเมชันนะครับ ผมก็จะเลือกเหมือนกันนะครับ เป็นแบบ pan นะครับ เข้ามาให้เข้ามาช้าๆเหมือนกันนะครับ เข้ามาจากด้านขวานะครับ ตัวนี้นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาสร้างคำสั่งนะครับ สร้างเป็นชุดจำนวนมากๆนะครับ ด้วยคลิกเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนของการสร้างเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ขึ้นนะครับ ให้ไปตรงคำว่าแอปตัวนี้นะครับผม เลือกลงมานะครับ เลือกสร้างคำสั่งเป็นชุดนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Bulk Create นะครับ สร้างตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ โดยเราจะเลือกเป็นป้อนข้อมูลเองนะครับ จะมีข้อมูลที่เป็นตารางนะครับอันดับแรกเราเคลียร์ตารางก่อนนะครับ ด้วยการลบข้อมูลในตารางนะครับ หลังจากนั้นเราไปเอาข้อมูลนะครับ ในตัวของ ChatGPT ที่เราได้สร้างไว้นะครับ ส่วนนี้ให้เรา Copy ออกมาทั้งหมดเลยนะครับนำมาใส่นะครับ ในส่วนของหัวเรื่องเลยนะครับ คลิกวางนะครับ จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็มีลำดับนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ โดยตามตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะไม่ใส่ในส่วนของลำดับที่นะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวเลขนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ผมจะใส่ในส่วนที่เป็นของข้อเท็จจริงอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกนะครับ ไปที่ข้อความที่เราจะใส่ข้อเท็จจริงนะครับ คลิกขวานะครับ เชื่อมต่อข้อมูลนะครับ เลือกข้อเท็จจริงนะครับปึ๊บครับฝั่งทางด้านซ้ายนี้นะครับ ตรงข้อเท็จจริงนี้ก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะดำเนินการต่อนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง 30 คลิปวิดีโอภายในคลิกเดียวนะครับ คอยดูนะครับ คลิก หลังจากนั้นนะครับ Canva ก็จะสร้างชุด ข้อความวิดีโอมาให้เรานะครับ เดี๋ยวดูชุดแรกนะครับ ความรักเป็นสิ่งที่ธรรมดาและสำคัญในชีวิตทุกคนนะครับ ในส่วนของหน้าที่2นะครับ ความรักสามารถทำให้รูปแบบเพื่อนครอบครัวและคู่รักนะครับ โดยคลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับ จะถูกสร้างมาทีเดียวเลยนะครับ เป็น 30 คลิปวิดีโอนะครับ ส่วนนี้ ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแบบกริดเอานะครับ นี่เลยฮะภายในคลิกเดียวนะครับ สามารถสร้าง 30 คลิปวิดีโอออกมาได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะแต่ง ครับรายละเอียดของ background นะครับ ก็สามารถไปที่ในส่วนขององค์ประกอบนะครับ เพิ่มในส่วนของ background แบบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็แค่ใส่จับลากวางนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในข้อความนี้ได้เลยนะครับ คลิกขวาครับแทนที่ background แค่นี้เองครับ ก็เปลี่ยนแล้ว เราจะทำตลอดทั้ง 30 คลิปวิดีโอเลยก็ได้นะครับผม และส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ Export นะครับ เราก็จะไปที่แชร์นะครับ เลือกดาวน์โหลดข้อมูลนะครับผม จากนั้นเราเลือกติ๊กดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดหน้าเป็นไฟล์แยกนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลด เมื่อเราติ๊กแบบนี้นะครับ การดาวน์โหลดนะครับ ก็จะดาวน์โหลดนะครับ เป็นคลิปวิดีโอทีละคลิป ทีละคลิป ทีละคลิปแบบนี้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเราก็จะได้ 30 คลิปวิดีโอเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปเช็คดูนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ มีคลิปวิดีโอนะครับ 30 คลิปวิดีโอมาให้เราเลยนะครับ นี่เรียบร้อยง่ายมากเลยนะครับ จากนี้นะครับเราก็แค่นำคลิปวิดีโออย่างนี้นะครับ ไปโพสต์ใน TikTok ใน YouTube Short นะครับ หรือจะเป็น Facebook Reel นะครับ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถสร้างคลิปวิดีโอ 30 คลิปวิดีโอภายใน 10 นาที ง่ายมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ วิธีการสร้างช่อง YouTube วิธีการสร้างนะครับวิดีโอ วิธีการสร้างคอนเทนต์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ